ทำไมอะ
กูไม่ชอบการเห็นหน้า
อ๋อ 500 subscribe อะค่อยเห็นหน้าใหม่
พูดแบบจังๆอ๋อกูรู้แล้ว
<laughs> เนี่ยการพัฒนาเมกา
ดิ้ง ต่อให้เข้ากัน
แล้วนี่คือตัวที่ฆ่า
โอ้ตัวที่ฆ่า เนี่ยไอ้โก้ในพวกเนี้ยมึงชอบมึงกะมึงเอาตัวไหน
อ๋อในพวกนี้เหรอ
ในสามตัวเนี้ย
กูรู้สึกเหมือนไอ้นี่แม่งเป็นเมกาวะ หรือมันเป็นตัวธรรมดาวะ
ตัวธรรมดา
อืม
ก็เอาตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยแล้วก็จีสดอน
มึงเลือกหมดเลยอะ
ยังไม่หมดเลยอีกสองตัว
เอาหมดเลย เตอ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 
บอกเอาได้แค่สามตัว ตามตาดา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  โก้ ถ้ามันมีรางวัลหนึ่งอ่ะเขาจะให้รับตอนประมาณตีหนึ่งอ่ะ เป็นได้เพชร 10,000 อัน แล้วก็ตัง300 ล้าน
ไม่คุ้ม
ตีหนึ่งเลยนะเว้ยไอสัตว์10,000เลยนะเว้ยเพชร1 ล้านอัน
ไม่คุ้ม เพราะยังไงใช้มันก็หมดอยู่ดี
ได้ไป มึงไม่รู้หรอกเพชรมันเพชรกันหยัด
<laughs>
เพชรกับขยะ
นี่
เพชรกันหยัดผัดกันหยิบขยะอันละชิ้น นี่มึงจะซื้อ
นี่กูแนะนำให้มึงอ่านชื่อนี้เอาไว้
อะไรวะ
อ่าน
คุยจบ น่ะ
ไม่ใช่
คนจบนะ
เออ
นี่ไม่ใช่ของมึงใช่ปะ
ไม่ใช่เว้ย
100%ที่จะไม่
มันเป็นกิลของคนอื่นเลเวลแม่ง19เอ้ยเลเวลตัวละครป่าวะ เลเวลมัน41พลังใน
กูอยากบอกมึงนะ ไอ้เหี้ยไม่ออกออกแล้วไอ้สัตว์ออกไป
มามึงเข้าเซิร์ฟที่66
ยังไงกูก็ไม่ได้
กู จะจัดการเซิร์ฟเอง อย่างอื่นไม่ต้องสน
นะ แล้วกูก็ต้องได้ชลิกาให้ก่อนนะ
ฮะ เซริกาเมะตรงไหน
อีโจคงเงกูบอกว่าอีโจคงเงก่อนดิ
เดี๋ยว ต้องหาเลย
อม เอ้ากูยังไม่ได้โหลดในดีอันนั้นเสียง 3D เลยนะเว้ย บ้าบ้า
เดี๋ยวดูก่อน มันมีเซริกา
ไม่มี
ฮะ ฮะโอ้โอ้
ตัวอะไรน่ะ
โอ้ โอ้โอ้ นี่คือตัวที่สองนี่คือตัวที่สาม Holy fucking shit
ไฮโก้ครับ มันมีร่างสองด้วยนะครับ
เออไง
แต่นี่ไม่ใช่ร่างของครับ
นี่ร่างสามครับ ไม่มีเมกา ทำลายความรู้สึกกูมาก นี่ไง โอ้เช
มันไม่เหมือนกับเมกาเลยนะเว้ย
เหมือนนะ มันเหมือนตรงดาวกระจาย แล้วก็เหมือนตรงลิ้น
นั่นผ้ามันคอ
ไม่ใช่ มันเป็นลิ้น มึงจำไม่ได้จริงดิ อยากรู้มันหาจากไหน มันหาจากไหนกูต้องการ เพราะกูเพิ่งไป ฮะ
คู่หู
พิกชู ตัวนี้ตัวอะไรที่ตัวคังอิส ชื่ออะไรไม่รู้
มิวมันต้องการคู่หูคืออาร์อุส
เออ
นั่น
คู่หูแม่งไม่นะ
ไอสัตว์รอให้กูเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟแต่กูจะ
มันอยู่ไหน ไหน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 
กิราติน่า
ไหนไหนไหนเขารู้ได้มันหาจากไหน
นะ
248เพชร
2,000
เออ 2,400 ทำไมมึงต้องได้วิธีนี้
ทำภารกิจเปล่า
เออ เออ
ไอตัวนั้นเป็นเมกานั่นอะ ไม่ให้เมกาเลยเนาะ
ไม่เห็นมีเมกาเลย
ก็เนี่ยไอสองตัวนั้นเป็นเมกา
เดี๋ยวกูดูก่อน
สัตว์ถึงบอก
ไม่รู้ดิ
มึงต้องดูกับข้างโบคอ
เมกามันเป็นแบบนี้
เออเห็นไหมกูบอกถูก
ควายไม่ใช่ ตัวที่มึงเห็นนะแม่งเป็นแบบนี้อยู่ไหนวะ
มันตัวในกลุ่ม
กูหาไม่เจอ มันเป็นหนึ่งในที่กูหายากมาก
กูเจออยู่แล้วเนี่ย
กาเบียสยังมีเลยโหเทพว่า เนี่ยมันไม่ใช่เมกา
ใช่
<laughs> เน่าเกลียดโอ้โห เนี่ยตัวนี้กูเคยมีแต่มันเป็นสีเขียวไอ้ตัวนี้กูเคยมีแต่มันเป็นตัวสีเขียวเป็นโปเกมอนนะเว้ยไม่ใช่ในเกมนะ แต่ตัวนี้กูไม่เคยมี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดังเฮ้ยเดี๋ยว ดาวน์โหลดอีกครั้ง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 ดาว
จำ
ไม่นะ
โอเคออกแล้วลบไอโก้ช่วยลบให้หน่อยลบด้วย ในเครื่องกูลบโคตรยาก
ฟูชิกินาเดะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่
ฟูซิเกะนาเดะเดะเดะ ดีเออดีถูกแล้ว เตะมันก็เจ็บแต่ที่จริงก็ไม่เจ็บใช่ปะล่ะ
เออ
อีโก้
มันมีโปเกมอนเพิ่มมาเยอะว่ะ
โก้ เจ็บไหมเพื่อน
โอ้นี่กูพูดจริงๆนะเว้ยแม่งมีโปเกมอนเพิ่มมาโคตรเยอะเลย
ไหนเลกูซ่าป่ะนี้กูเห็นเลกูซ่าหางไฟ
เนี่ย
ก็
เดี๋ยว
เอาโบนัสดีเปล่าวะ
โอ้ยเหี้ยมึงไม่โหลดหรอวะมึงไม่เข้าหรอวะ
อ๋อเดี๋ยวกูเอา
ไม่มีอะไรเพิ่มเติม
อุ้ยเจ็บ
ฮะ152อัน
ก็ข้ากำลังเล็งไปที่เจ้า ตากู
บวกเลเวล EXP ไม่ปอโอ้ยสัส
อีเหี้ยอีดอกอีเอ็กพีหมด
อีก 100 ก็ไม่ให้เจอโอ้ไอ้สัส
เร็วเร็วเร็ว กูมีอยู่71 ล้านเอ้ย 72
นี่คือในทีม
กูได้ตังค์72 ล้าน มึงว่าไม่คุ้มเอ้ย42 ล้าน ไม่คุ้มเลย ไอ้ก็5ไปคูณกับ9ก็กลายเป็น45เอออันนี้ก็ครบแล้วโอเค
เฮ้ยทำไมมึงต้องเล่นด้วยวะ
มันเก็บมันดี
มันตรงไหนมึงแค่กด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 แบบไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ไม่ใช่เว้ยกูวางไว้เฉยๆก็พอ เกมเยี่ยมยอดสุดฮิต
เกมห่วย มันต้องใช้มือเล่นไม่ใช่ทำแค่นั้นงั้นมันก็ไม่ใช่เรียกว่าเกมแล้วโว้ย
ก็มึงเคยคิดไหมว่า ถ้ามึงไม่ใช่ผู้ชายมันจะเป็นยังไง
ช่างมันสิ
ไม่ทุกคนใครอยากรู้มั้งว่ากูไม่ใช่ผู้ชาย เนี่ยสิ่งที่กูทำได้
อะไร
ทุกคนต้อง500 500ยังมา
ทำไมวะเพิ่มแล้วมันจะได้เงินอะไรวะ
เดี๋ยวมันจะขุดเร็วขึ้นไง
ฮะ
มันจะขุดเร็วขึ้น ตอนนี้กูไม่สนเงินเลยเนี่ย
ไหนว่าเงิน
เย่หมดเลย ก็ว่าไม่รอดแน่นอน ตอนนี้อันนี้ ปังมาก 30ไอ้กู เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย ไอ้กูอยากบอกนะ คือมึงไม่ใช่ ก็มึงเชื่อกูปะ
กดผิด
ไอ้ฟาร์มหน้าตามันไม่ใช่หน้าตาที่แท้จริง อุ้ยสัตว์กูต้องขุด อันนี้กูยังอัปเกรดไม่ได้
เอามึงมาเล่นเร็วเราก็ได้เจอกันมึงกระทุบแค่มือเดียวเอง
มึงช่วยกูกดป่ะ
ช่วยแล้วได้ มึงจะกลับไปเล่นเกมนั้นไหม
อืม
แน่ใจ
เออ
จบ part เพียงเท่านี้